ในพอดแคสต์ episode นี้นะครับผมจะมาพูดถึงเทคนิคเลิกคิดเยอะแล้วทำทันทีนะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะมีปัญหามากๆนะครับโดยเฉพาะคนที่เรียนกฎหมายเนี่ยคนที่ติดตาม Tiger Rabbit Law เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีปัญหากันบ้างที่แบบว่าเฮ้ยเรารู้นะว่าเราต้องทำอะไรนะครับในวันนั้นอ่ะเรารู้นะพรุ่งนี้เราก็รู้ว่าเราต้องทำอะไรเรามีแผนการที่เราต้องทำและในแต่ละวันแต่เวลาจะทำทีไรเราก็แบบคิดนู่นคิดนี่คิดแบบโอ้ยกูแค่คิดว่าจะทำก็เหนื่อยแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ทำใช่ไหมครับเพราะว่าด้วยความที่เราคิดเยอะเกินไป เลยสุดท้ายก็จบด้วยการไม่ได้ทำพอไม่ได้ทำปุ๊บสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ก็ไม่เกิดขึ้นผลลัพธ์ที่มันควรจะเกิดก็ไม่เกิดขึ้นมันมาจากการที่เราไม่ทำสักที นี่แหละคือปัญหานะครับแต่กลับกันถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยเห็นอะไรปุ๊บเราทำทันทีคิดอะไรปุ๊บเราทำทันที มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะสมมุติว่าทุกคนเรียน กฎหมายใช่ไหมทุกคนเรียนคณะนิติศาสตร์นะครับทุกคนรู้แล้วว่าวันนึงอ่ะเราต้องอ่านหนังสือแน่ๆใช่ไหมครับเราต้องเรียนแน่ๆใช่ไหมต้องท่องตัวบทต้องอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งที่เราตื่นขึ้นมา แล้วพอเรานึกว่าเฮ้ย วันนี้กูต้องอ่านหนังสือแล้วไปอ่านทันที นึกว่าเฮ้ยโอเคอ่านหนังสือเสร็จเดี๋ยวกูไปเรียนต่อเข้าฟังคำบรรยายต่อแล้วทำทันทีมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับสุดท้ายสิ่งที่มันสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆวันมันก็จะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เราต้องการก็คือทุกคนก็จะสอบผ่านเรียนจบได้คะแนนสูงๆแบบนี้เป็นต้นอันนี้คือยกตัวอย่างในเรื่องการเรียนนะครับเรื่องอื่นก็เช่นเดียวกันอ่ะสมมุติว่าถ้าเรา บอกว่าเราอยากออกกำลังกายเราอยากลดไขมันนะครับเราอยากหุ่นดีอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วเราก็วางแผนไว้แล้วว่าโอเคเราต้องออกกำลังกายวันละเท่านี้สัปดาห์ละเท่านี้นะครับแต่สุดท้ายพอมาถึงวันและเวลาให้ต้องออกกำลังกายจริงๆแบบคิดโอ้ยแค่กูคิดว่ากูจะต้องไปวิ่งเท่านู้นเท่านี้แม่งแค่คิดก็เหนื่อยแล้วว่ะ แล้วเราก็นั่งคิดนั่งคิดนั่งคิดไปไม่ไปออกกำลังกายสักทีสุดท้ายพอเวลามันล่วงเลยไปเรื่อยวันนี้ไม่ออกแม่งแล้วละกันค่อยออกพรุ่งนี้ เกิดการอะไรครับผัดวันประกันพรุ่งสุดท้ายมันก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้จบนะสุดท้ายชีวิตทุกคนก็เหมือนเดิมถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะชีวิตก็เหมือนเดิมผลลัพธ์ที่เราต้องการที่จะดีขึ้นก็ไม่ดีขึ้นตามที่เราต้องการจริงไหมครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็เลยลองไปหาดีว่าเฮ้ยมันจะมีเทคนิคอะไรบ้างวะที่จะทำให้เราแบบคิดปุ๊บทำทันทีได้เลยคิดปุ๊บทำทันทีได้เลยไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยคิดแล้วก็นั่งคิดอยู่งั้นนะแล้วสุดท้ายก็จบด้วยการไม่ทำนะผมก็เลยไปได้เทคนิคนะครับจากหนังสือเล่มนึงนะครับที่ชื่อว่าเทคนิคเลิกคิดเยอะแล้วทำทันทีหนังสือเล่มนี้นะครับเทคนิคเลิกคิดเยอะแล้วทำทันทีหนังสือเล่มนี้ผมบอกตามตรงว่าผมแนะนำนะครับให้ทุกคนที่ฟังพอดแคสต์ Tiger Rabbit Law เนี่ยลองไปหาอ่านดูลองไปซื้ออ่านดูนะครับหรือว่าถ้าใครไม่รู้ซื้อที่ไหนเดี๋ยวผมปักลิงก์คำสั่งซื้อนะครับไว้ใต้ description ของคลิปนี้นะครับอ่ะแต่ถ้าใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับก็ฟังพอดแคสต์ episode นี้แล้วลองเอาไปทำตามดูนะครับทุกคนจะสามารถเปลี่ยนจากการที่เป็นคนที่แบบคิดแล้วไม่ทำเป็นคิดแล้วทำได้นะครับโอเคไหมนะครับอ่ะ เทคนิคในวันนี้เนี่ยผมจะเอามาทั้งหมด 8 ข้อนะครับ ซึ่งมันจะเป็นในแง่ของวิธีคิดนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าไอ้คนที่มันคิดแล้วทำทันที กับคนที่มันคิดแล้วมันก็ไม่ทำสักทีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วตอนเนี้ยเราอยู่ในกลุ่ม คนที่ทำทันที หรือคนที่ไม่ทำสักทีอยู่โอเคไหมครับ เราจะมาดูวิธีคิดทั้งหมด 8 ข้อด้วยกัน ของคนที่คิดแล้วทำทันทีกับไม่ทำสักทีนะครับ ว่าเขาแตกต่างกันยังไงทั้ง 8 ข้อนี้นะครับ แล้วเราจะสามารถปรับยังไงให้จากถ้าเราเกิดเป็นคนที่ไม่ทำสักที จะปรับยังไงให้เรามีวิธีคิดแบบคนที่ทำทันทีได้โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละข้อเลยนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือคนที่ทำทันทีเนี่ยจะมีวิธีกระตุ้นให้ตัวเองเนี่ยลงมือทำได้ง่าย ๆ ส่วนคนที่ไม่ทำสักทีเนี่ยจะฝืนบังคับตัวเองให้ลงมือทำนะครับ ข้อแรกนี้หมายความว่าอะไรอ่ะทุกคนสังเกตคำนี้นะ คนที่ทำทันทีคือคนที่มีวิธีกระตุ้นให้ตัวเองลงมือทำได้ง่าย ๆ แต่คนที่ไม่ทำสักทีจะฝืนบังคับตัวเองนะคำถามที่ผมจะถามทุกคนเลย เวลาที่เราเนี่ยคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คำถามคือ เราฝืนตัวเองที่จะไปทำสิ่งนั้น หรือเราหาวิธีที่จะทำสิ่งนั้นได้แบบง่ายๆอ่ะเอาแค่นี้ก่อน เพราะคนที่ทำทันทีคือคนที่จะหาวิธีที่จะทำสิ่งนั้นได้ง่าย ๆ ส่วนคนที่ไม่ทำสักทีจะพยายามฝืนตัวเองเพื่อทำสิ่งนั้นคำถามคือเอ้า แล้วถ้าฝืนตัวเองเพื่อทำสิ่งนั้นทำไมถึงกลายเป็นคนที่ไม่ทำสักทีได้จริงไหมนะครับ เพราะอะไร เพราะการฝืนเพื่อที่จะทำในสิ่งสิ่งนั้น ฝืนแล้วทรมานตัวเอง เพื่อที่จะทำในสิ่งนั้น มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยทำได้ในวันนั้น แต่ในระยะยาวมันจะสม่ำเสมอไม่ได้ มันจะไม่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับ หมายความว่าอะไรอ่ะ สมมติผมยกตัวอย่างนี้ ตัวอย่างคลาสสิกผมเคยยกไปบ่อยมากนะครับ สมมติว่าเราบอกว่าเราเป็นคนที่ไม่อ่านหนังสือเลย แล้ววันหนึ่งเราบอกว่าโอเค เราจะอ่านหนังสือให้ได้วันละ100หน้าอ่ะอันนี้คือสิ่งที่เราคิดแล้วว่าเราต้องการที่จะทำให้ได้ เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้สอบผ่าน เพื่อเราได้เรียนดีขึ้นแล้วว่านไปนะครับ เราจะอ่านหนังสือเรียนให้ได้วันละ100หน้า โอเค คนที่ไม่ทำสักทีจะทำไงครับ วันละ100หน้าใช่ไหมโอเค พรุ่งนี้กูอ่านเลย พอมาถึงพรุ่งนี้ปุ๊บโอเค เปิดปุ๊บอ่าน100หน้าทำจริงนะหู เหมือนคนทำทันทีมากแบบคิดแล้วทำเลย แต่สุดท้ายเป็นไง2 วันนะเลิก นะแม่งเหนื่อยชิบหายใช่ไหมนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้นะก็คือแบบไม่กี่วันก็เลิก นี่คือปัญหาของการที่เราฝืนตัวเอง และพยายามทรมานตัวเองเพื่อไปทำสิ่งสิ่งนั้นให้ได้นะ ทีนี้คำถามต่อมาที่ผมจะถามก็คือว่า แล้วคนที่ทำทันทีเนี่ยเขาจะมีวิธีกระตุ้นตัวเองให้ลงมือทำได้ง่ายเนี่ยไอ้วิธีเนี้ย มันมีวิธีอะไรบ้างวะที่สามารถกระตุ้นให้เราเริ่มลงมือทำได้ง่ายโอเค ก่อนอื่นนะครับผมขออธิบายความรู้สึกของคนที่ทำทันทีกับคนที่ไม่ทำสักทีตามที่หนังสือเล่มนี้บอกไว้ก่อนนะครับคนที่ทำทันทีเนี่ยเขาจะทำโดยให้ตัวเองรู้สึกว่าสิ่งสิ่งนี้มันง่าย คนที่ไม่ทำสักทีจะพยายามฝืนเพื่อทำสิ่งที่มันยากที่เขาอยากทำนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ทำสักทีจะฝืนตัวเองแล้วสุดท้ายก็จะไปไม่รอดแต่คนที่ทำทันทีจะ หาวิธีคิดก่อนว่าตัวเองจะทำยังไงให้สามารถทำสิ่งนี้แล้วสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอทำได้แบบง่ายๆค่อยๆเริ่มได้แบบง่ายๆแล้วสามารถคงรักษานิสัยนี้ไว้ได้ให้มันสม่ำเสมอ นะ ซึ่งถ้าให้ผมพูดถึงวิธีกระตุ้นนะ วิธีหนึ่งนะครับที่ผมใช้แล้วผมเคยทำพอดแคสต์ไปแล้วนะครับ episode หนึ่งนะครับ ชื่อว่าวิธีสร้างนิสัยอ่านหนังสือให้สม่ำเสมอ นะครับทุกคนสามารถไปย้อนฟังได้เลยนะครับพอดแคสต์นี้ นะครับผมเอาวิธีการในการสร้างนิสัยจากหนังสือ Tiny Habit มาให้นะครับในคลิปนั้น ซึ่งในคลิปนั้นก็จะเป็นวิธีการกระตุ้นให้เราสามารถเริ่มลงมือทำอะไรได้ง่ายๆ อย่างเช่น วิธีการของ Tiny Habit คืออะไร ก็คืออ่ะในเมื่ออ่านหนังสือ100หน้าเรารู้แล้วว่า100หน้าเนี่ยมันยากที่เราจะรักษาความสม่ำเสมอได้ตั้งแต่วันแรกจริงไหมเพราะฉะนั้นเราลองลดจำนวนลงในช่วงแรกก่อนดีไหมอ่ะเริ่มวันละ10หน้าก่อนไหมเริ่มวันละ5หน้าก่อนไหมเนี่ยพอพูดว่า5หน้า10หน้าเราก็รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเบาลงแล้วใช่ไหมครับโอกาสที่เราจะเริ่มอ่านพรุ่งนี้5หน้า10หน้ามันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้และมันก็มีโอกาสที่เรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องง่ายที่เราจะสามารถทำได้จริงไหมพอมันเป็นเรื่องง่ายได้ปุ๊บเราก็ค่อยๆเพิ่มไปจนถึงจุดที่เราต้องการนี่คือหนึ่งในวิธีกระตุ้นให้ตัวเองเริ่มลงมือทำได้แบบง่ายๆซึ่งวิธีการกระตุ้นเนี่ยมีอีกเยอะแยะมากมายทุกคนสามารถหาได้เองเลยสมมุติว่าอ่ะผมยกตัวอย่างให้อันหนึ่ง รู้สึกสนุกกับการทำสิ่งนี้ทำไงให้ตัวเองรู้สึกสนุกการทำสิ่งนี้ได้อ่ะสมมุติว่าเราอยากเป็นคนออกกำลังกายแล้วเรารู้สึกว่าเราตลอดชีวิตเราเนี่ยไม่เคยออกกำลังกายจริงๆจังได้สักทีนะครับแล้วเราอยากออกอ่ะเราอยากออกกำลังกายให้ได้นะคำถามคือวิธีกระตุ้นให้ตัวเองสามารถออกกำลังกายได้ ง่ายๆคืออะไร นะครับ เฮ้ย ลองรู้สึกสนุกกับการออกกำลังกายดูไหมอ่ะ เมื่อกี้ไอ้ก่อนหน้านี้ผมคือให้วิธีการของ Tiny Habit ไปใช่ไหมทีนี้ผมให้วิธีการแบบว่าเฮ้ยเราลองรู้สึกสนุกกับการออกกำลังกายดูไหม นะครับเฮ้ยตอนออกกำลังกายอาจจะเปิดหนังดูแม่งเลยไหมอ่ะสมมติเดินบนลู่วิ่งนะหรือวิ่งบนลู่วิ่งเปิดหนังดูไหมเห็นไหม ง่ายขึ้นไหมแทนที่แบบโอ้โหวิ่งสมมตินะบางคนอ่ะผมพูดถึงการออกกำลังกายแบบวิ่งบนลู่วิ่งกันแล้วกัน สมมติว่าเราวิ่งบนลู่วิ่งเนี่ยจากปกติที่เราแบบอ่ะถ้าแบบวิ่งเฉยๆแบบฮึดฮึดฮึดวิ่งไปอาจจะรู้สึกเบื่อจริงไหมแต่พอแบบเฮ้ยหาอะไรมาดูหา YouTube หาหนังอะไรมาดู เฮ้ยรู้สึกสนุกขึ้นไหมรู้สึกแบบเวลามันผ่านไปเร็วขึ้นไหม นี่ก็คือวิธีกระตุ้นให้ตัวเองลงมือทำได้ง่ายๆเช่นเดียวกันโอเคไหมครับ อ่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างของคนที่ทำทันทีจะคอยหาวิธีเหล่านี้เพื่อให้ตัวเองสามารถลงมือทำได้แบบง่ายๆแต่คนที่ไม่ทำสักทีจะฝืนบังคับตัวเองให้ลงมือทำสิ่งนั้นพอฝืนบังคับตัวเองมีอะไรเกิดขึ้น2อย่าง1เลยทำได้ไม่กี่วันแล้วเลิก2คือ พอฝืนปุ๊บพอรู้สึกว่ายาก คิดไปคิดมากูไม่ทำดีกว่านะครับ เห็นไหมนี่คือความแตกต่างของคนที่ทำทันทีกับไม่ทำสักทีในข้อแรก นะครับ ต่อมาข้อที่2นะครับข้อที่2ก็คือคนที่ทำทันทีเนี่ยจะเขียนสิ่งที่คิด ออกมา คนที่ไม่ทำสักทีจะคิดอยู่แต่ในหัว นะครับ ผมบอกตามตรงว่าแต่ละคนเนี่ย ความคิดของคนเรามันจะมีอยู่ตลอดเวลาจริงไหมนะครับ แต่คนที่ทำทันทีจะเอาความคิดที่อยู่ในหัวเราเนี่ยออกมาเป็นตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นการเขียนลงในสมุดนะครับหรือว่าเป็นการเขียนลงในโน้ตในมือถือ อะไรก็ตามแต่ แต่คนที่ทำทันทีจะเขียนสิ่งที่คิดออกมาเพราะพอเราเขียนสิ่งที่ออกมามันจะทำให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรและมันจะทำให้เราเริ่มลงมือทำได้แต่ถ้าเราไม่เขียนสิ่งที่คิดในหัวออกมามันจะอยู่แค่ในหัวแล้วสุดท้ายเราจะลืมพอลืมแล้วได้ทำไหมไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากเป็นคนที่ทำทันทีเวลาคิดอะไรเวลาคิดว่าต้องทำอะไรเขียนออกมาเลยครับสมมุติแบบเฮ้ยผมไม่มีสมุดไม่มีปากกาตอนนั้นนะครับมือถือครับผมเชื่อว่าทุกคนพกมือถือกันอยู่แล้ว พกแทบจะตลอดเวลานะครับ จดในมือถือเลยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวกลับไปปุ๊บกูต้องทำนี้นะกูต้องทำนี้นะ แล้วทุกคนจะสามารถฝึกนิสัยเป็นคนที่ทำทันทีได้จากข้อที่2ก็คือเขียนสิ่งที่คิดออกมานั่นเองนะครับต่อมาข้อที่3นะครับข้อที่3คนที่ทำทันทีเนี่ยจะเป็นคนที่รู้จักใช้คนใช้เงินและเวลาแต่คนที่ไม่ทำสักทีเนี่ยจะพยายามพึ่งพาตัวเอง นะครับหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าคนที่ทำทันทีจะรู้จักใช้ทรัพยากรภายนอกนอกเหนือจากตัวเอง แต่คนที่ไม่ทำทันทีจะบอกว่าเฮ้ย กูต้องทำเองเท่านั้น นี่คือความแตกต่างถามว่าทำไมมันถึงกลายเป็นคนที่ไม่ทำสักทีได้ ทางที่พึ่งพาตัวเอง ทุกคนรู้ไหมครับว่าอะไร เพราะบอกว่าตัวเองต้องทำทั้งหมดเนี่ยแหละ แค่คิดว่าตัวเองต้องทำทุกอย่าง แค่คิดก็เหนื่อยแล้วไหม แล้วพอเหนื่อยแล้วพอรู้สึกว่ายากทำไหม สุดท้ายก็ไม่ทำ สุดท้ายก็ผัดวันประกันพรุ่งนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เลยบอกว่า บางครั้งนะครับอะไรที่เราคิดในหัวแล้วเราอยากทำบางทีมันอาจจะมีคนอื่นที่สามารถช่วยเราทำสิ่งนั้นได้บางทีเราอาจจะใช้เงินเพื่อที่จะจ้างคนอื่นหรือเพื่อที่จะซื้อสิ่งที่สามารถช่วยให้เราอำนวยความสะดวกในการทำสิ่งนั้นได้มากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือการใช้ทรัพยากรรอบตัวเรา มาช่วยเรานะครับ เพราะถ้าเราทำเองทุกอย่าง ทุกอย่างมันจะกลายเป็นเรื่องยากไปหมด นะหลายๆอย่างเราสามารถที่จะพึ่งพาคนอื่นได้หลายๆอย่างเราสามารถที่จะใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาได้ถ้าเรามีนะ ใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาเพื่อประหยัดเวลาของเราได้ แล้วมันจะทำให้เราแบบสามารถคิดแล้วทำออกมาได้เลยคิดแล้วทำออกมาได้เลยโดยที่ไม่ตกหลุมพรางของการแบบคิดแล้วก็ไม่ทำสักที นั่นเองนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าถ้าเราอยากออกกำลังกาย นะอยากหุ่นดีอ่ะเดี๋ยวผมพูดถึงความแตกต่างของคนที่ทำทันทีกับคนที่ไม่ทำสักทีนะสมมุติว่าเราอยากออกกำลังกายคนที่ทำทันทีจะทำไง ถ้าเขามีเงินนะ จ้างเทรนเนอร์เลย นะครับ การจ้างเทรนเนอร์ทำให้เขาออกกำลังกายได้ ง่ายขึ้นไหม ง่ายขึ้นเพราะเทรนเนอร์สามารถที่จะจัดตารางออกกำลังกายให้ บอกวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องตั้งแต่แรกได้เลย คุณแค่มีหน้าที่ออกกำลังกายตามที่เทรนเนอร์เขาแนะนำแค่นั้น แต่ถ้าคนที่ไม่ทำสักทีทำไงเฮ้ย ไม่ได้ กูต้องพึ่งตัวเอง 100% ไม่ได้ พอต้องพึ่งตัวเองโอเคถามว่าพึ่งตัวเอง 100% มันได้ไหมได้ ถ้าเราสามารถที่จะทำได้อะมีวินัยกับมันได้อันนี้ได้ นะครับแต่ถ้าการพึ่งพาตัวเอง 100% มันทำให้เรารู้สึกขี้เกียจ แบบเนี้ยคือบางทีเราก็พึ่งพาคนอื่นบ้างก็ได้นะครับการพึ่งพาคนอื่นก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเอ้ยขอให้เขาทำฟรีเราอาจจะใช้เงินในการจ้างเขาหรือว่าใช้เงินในการแก้ปัญหาตรงนี้บ้างก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนี่คือความหมายที่หนังสือเล่มนี้ให้ไว้นะครับอันนี้คือข้อที่3นะ ต่อมานะครับก็คือข้อที่4ข้อที่4นะครับคนที่ทำทันทีเนี่ยจะสงสัยในวันพรุ่งนี้ คนที่ไม่ทำสักทีจะเชื่อมั่น ในวันพรุ่งนี้ นะคำถามคืออะไรวะ คนที่ทำทันทีทำไมต้องสงสัยในวันพรุ่งนี้คนที่ไม่ทำสักทีทำไมต้องเชื่อมั่นในวันพรุ่งนี้ นะครับมาดูนี่ คนที่ทำทันทีทำไมถึงสงสัยในวันพรุ่งนี้เพราะว่าอะไร เพราะสงสัยในวันพรุ่งนี้ไงเลยต้องรีบทำวันนี้ก่อนอย่างเช่นคนที่ทำทันทีสมมุติว่าผมพูดถึงเรื่องออกกำลังกายแล้วกันนะ คนที่ทำทันทีสมมุติว่าเขาต้องการที่จะออกกำลังกายใช่ไหม นะแล้วถ้าเขา ไปเชื่อมั่นในวันพรุ่งนี้สมมุติเขาบอกตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้กูขี้เกียจว่ะกูค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้กูค่อยออกพรุ่งนี้แล้วกัน นะครับ นี่คือการเชื่อมั่นในวันพรุ่งนี้แบบยังไงพรุ่งนี้ก็ได้ออกแต่พอมาถึงพรุ่งนี้ก็เกิดความรู้สึกเดิมอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้ของพรุ่งนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ทำสักทีจะเชื่อมั่นในวันพรุ่งนี้ว่าเฮ้ยพรุ่งนี้กูก็ทำเฮ้ยไม่เป็นไรพรุ่งนี้เดี๋ยวกูก็ทำนะครับแต่คนที่ทำทันทีจะคิดไง กูว่าพรุ่งนี้กูไม่ทำแน่ กูว่าถ้ากูปล่อยให้ตัวเองไปทำพรุ่งนี้กูว่ากูไม่ทำแน่นอนเพราะกูทำเลยดีกว่า เห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำทันทีเนี่ยจะสงสัยในวันพรุ่งนี้เสมอ ว่า พรุ่งนี้แม่งไม่มีจริงกูต้องทำตอนนี้เท่านั้นกูต้องทำวันนี้เท่านั้น แต่คนที่ไม่ทำทันทีจะบอกว่าเฮ้ยเชื่อมั่นพรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังไงก็ได้ยังไงก็พรุ่งนี้ไม่เป็นไรจะทำทำไมวันนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ <laughs> สุดท้ายทำไหมพอไปพรุ่งนี้ปุ๊บก็พรุ่งนี้ของพรุ่งนี้อีกอ่ะพอไปอีกก็ไปเรื่อยๆครับสุดท้ายมันก็กลายเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ไม่ได้ทำสักทีนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อที่4เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากเป็นคนที่ทำทันทีให้สงสัยในวันพรุ่งนี้ไว้เลยสมมุติตัวเองอ่ะต้องอ่านหนังสือวันนี้ ต้องอ่านสมมุตินะต้องอ่านหนังสือวันนี้30หน้า30หน้าใช่ไหมต้องอ่านหนังสือวันนี้30หน้าแล้วก็วันนี้อาจจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ขี้เกียจใช่ไหม อาจจะบอกตัวเองว่าตัวเองในหัวมันอาจจะคิดขึ้นมาว่า ค่อยอ่านพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง พรุ่งนี้ ทบเป็น60หน้าแม่งเลยแล้วกัน ถ้าอยากเป็นคนที่ทำทันทีต้องสงสัยในวันพรุ่งนี้นะว่าพรุ่งนี้มึงก็ไม่ทำหรอก ถ้าวันนี้มึงไม่อ่านมึงคิดว่าพรุ่งนี้มึงจะไปทบเหรอมึงไม่ทบหรอกมันอ่านไปเลยวันนี้นะพยายามสงสัยในวันพรุ่งนี้เข้าไว้พยายามไม่ต้องไปให้ความเชื่อมั่นในวันพรุ่งนี้ของเราอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนแบบไม่ให้ความเชื่อมั่นในวันพรุ่งนี้ เราก็จะรีบทำในวันนี้เลยไง เข้าใจไหมครับ อ่ะอันนี้คือข้อที่4นะครับต่อมานะครับก็คือข้อที่5ข้อที่5คนที่ทำทันทีเนี่ย จะมีวิธีคิด2แบบ ส่วนคนที่ไม่ทำสักทีจะไม่มีวิธีคิดที่แน่นอนอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่ทำทันทีเนี่ยมีวิธีคิด2แบบไอ้วิธีคิด2แบบเนี่ยคืออะไรที่คนที่ทำทันทีเนี่ยมีแต่คนที่ไม่ทำสักทีเนี่ยจะไม่มีวิธีคิดเหล่านี้เลยวิธีคิด2แบบที่หนังสือเล่มนี้หมายถึงก็คือ 1. การคิดแบบย้อนกลับกับ 2. การคิดแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าอะไรการคิดแบบย้อนกลับหมายความว่าเวลาที่คนที่ทำทันทีนะครับ เขามีเป้าหมายใช่ไหมเขาก็จะตั้งไว้ก่อนว่าเฮ้ยตัวเองต้องการอะไรนะตั้งไว้ก่อนว่าผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการเอาผลลัพธ์เป็นตัวตั้งเฮ้ยตัวเองต้องการอะไรสมมติเฮ้ยต้องการเรียนจบ ภายในเวลาเท่านี้ตั้งไว้แล้วนั่นคือผลลัพธ์ แล้วย้อนกลับคืออะไรพอตั้งผลลัพธ์ปุ๊บก็ย้อนมาไงว่าเฮ้ยถ้ากูต้องการผลลัพธ์แบบนี้ แล้ว ย้อนกลับมากูต้องทำอะไรบ้างวะย้อนกลับมาอีกกูต้องทำอะไรบ้างวะย้อนกลับมาจนถึงวันนี้เนี่ย กูต้องทำอะไรเพื่อให้อีก 2-3 ปีกูไปถึงตรงนั้นได้ แบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือการคิดแบบย้อนกลับของคนที่ทำทันทีคนที่ทำทันทีเวลาเขาจะทำอะไรเขาจะคิดเสมอว่าผลลัพธ์ที่เขาต้องการคืออะไรแล้วย้อนกลับมาณนาทีเนี้ยเขาต้องทำอะไรเพื่อให้อีก จุดๆๆให้เขาได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการ แบบนี้เป็นต้นนี่คือวิธีคิดแบบแรกก็คือวิธีคิดแบบย้อนกลับกับอีกวิธีหนึ่งก็คือการคิดแบบค่อยเป็นค่อยไปการคิดแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยจะไม่ได้วางผลลัพธ์ไว้เป็นเป้าหมายแล้วแต่จะคิดแค่ว่าวันนี้กูต้องทำให้ดีที่สุด ไม่รู้แหละว่าสิ่งที่กูทำวันนี้มันจะพากูไปอยู่ในจุดไหน แต่วันนี้กูต้องทำให้ดีที่สุดนะครับนี่คือการคิดแบบค่อยเป็นค่อยไป อ่ะก็คือเอาง่ายคำพูดคลาสสิกไงทำทุกวันให้ดีที่สุด แล้ววันหนึ่งเราก็จะไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดของชีวิต นะครับนี่คือการคิดแบบค่อยเป็นค่อยไปซึ่งคนที่ทำทันทีจะมีวิธีคิดทั้งสองแบบนี้ บางอย่างเขาอาจจะใช้วิธีคิดแบบย้อนกลับอย่างเช่นบางอย่างที่เขาอยากได้เขาตั้งเป็นเป้าเขาก็จะตั้งเป้าแล้วคิดย้อนกลับแต่บางอย่างถ้าเขายังไม่ได้รู้เป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจนนะเขาก็จะทำแบบค่อยเป็นค่อยไปหมายความว่าเขาจะทำทุกวันให้ดีที่สุดแล้ว ค่อยๆคำทางไป แบบนี้เป็นต้นแต่คนที่ไม่ทำสักทีจะไม่มีอะไรเหล่านี้เลยเอาง่ายๆคือจะไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลยแล้วก็จะไม่ได้คิดแบบค่อยเป็นค่อยไปนะก็ไม่ได้คิดด้วยว่าวันนี้กูจะทำให้ดีที่สุดอ่ะหนึ่งเลยไม่มีเป้าหมายในชีวิตไม่ได้คิดย้อนกลับสอง ก็ไม่ได้คิดจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเช่นเดียวกัน นะอันนี้คือคนที่ไม่ทำสักทีจะคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนอยากเป็นคนที่ทำทันทีนะลองดูความคิด2แบบนี้คิดแบบย้อนกลับกับคิดแบบค่อยเป็นค่อยไป นะครับลองดูอันนี้คือข้อที่5นะครับต่อมาก็คือข้อที่6นะข้อที่6คนที่ทำทันทีจะทำก่อนคิด คนที่ไม่ทำสักทีจะ คิด ก่อนทำ นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่แบบมันอาจจะขัดต่อความเชื่อของเราลึกๆนะเพราะว่า ความเชื่อที่เราโดนพูดกันมาแล้วก็โดนปลูกฝังกันมาซึ่งจริงๆมันก็คือความจริงด้วยแหละว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องคิดก่อนนะแล้วค่อยทำใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่ เราได้รับกันมานะครับซึ่งคนที่ไม่ทำสักทีเนี่ยก็คือคนที่คิดก่อนทำนั่นแหละนะครับไม่ได้หมายความว่าการคิดก่อนทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่มันหมายความว่าการคิดก่อนทำเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราไม่กล้าทำสิ่งนั้นก็ได้หรืออาจจะทำให้เรารู้สึก ไม่ทำสักทีก็ได้เพราะมัวแต่คิดไง แต่บางครั้งเราต้องแบบ ยังไม่ต้องคิดอะไรเยอะลองทำไปก่อน แล้วเดี๋ยวว่าไงค่อยว่ากัน นะครับเพราะนั้นคนที่ทำทันทีเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่ทำก่อนแล้วค่อยกลับมาคิดทีหลังนะหมายความว่าอ่ะเขารู้แล้ววันนี้เขาต้องทำอะไร ลองทำไปก่อนวะ แล้วเดี๋ยวเกิดข้อผิดพลาดเกิดอะไรมาแล้วเดี๋ยวค่อยปรับแก้ นะครับค่อยปรับแก้ นะนี่คือวิธีคิดของคนที่ทำทันที นะครับก็คือแบบอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำไปก่อน ค่อยแก้ทีหลังอันนี้ก็จะเป็นข้อที่6นั่นเองต่อมาก็คือข้อที่7ข้อที่7คนที่ทำทันทีเนี่ยจะไม่หวาดกลัวความผิดพลาด ส่วนคนที่ไม่ทำสักทีเนี่ยจะไม่ยอมให้เกิดความผิดพลาด นะครับ ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติมากนะครับ เรื่องปกติแบบที่มันแบบ ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องถามก็รู้ว่าทุกคนก็ต้องเคยผิดพลาดอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่ทำสักทีเนี่ยจะพยายามทำให้ตัวเองไม่พลาดเห็นปะคือจะไม่ยอมให้เกิดความผิดพลาดอะคือแบบพลาดไม่ได้ห้ามพลาดต้องแบบทุกอย่างต้องเป๊ะก่อนถึงจะทำได้ แต่คนที่ทำทันทีคืออะไร ช่างแม่งกูไม่กลัวหรอกความผิดพลาดอะกูลุยเลยเอาตัวจุ่มโคลนเลยแล้วลุยเลย คลำทางเอา จะไม่คอยแบบเฮ้ยต้อง perfect ก่อนถึงจะเริ่มทำได้ไม่ นะครับลุยเลยคลำทางเลยเช่นอะไรบ้างผมยกตัวอย่างอย่างเช่นการทำออนไลน์ก็ได้นะครับการทำออนไลน์อ่ะสมมุติว่า บางคนนะครับอยากทำYouTube อย่างเงี้ยบางคนอยากทำ YouTube อย่างเงี้ยนะถ้าคนที่ไม่ทำสักทีมันก็จะคิดว่าอะไร หุยกูจะพลาดไม่ได้กูจะต้องทุกอย่างต้องเป๊ะภาพเสียงนะครับ คอนเทนต์ทุกอย่างต้องเป๊ะก่อนกูถึงจะเริ่มลงคลิปแรกได้ นะฮะอันนี้คือคนที่แบบไม่ทำสักทีสุดท้ายได้ทำไหมล่ะเมื่อไหร่มันจะ perfect ล่ะ มันไม่มีวัน perfect หรอกนะครับแต่คนที่ทำทันทีคืออะไรไม่กลัวหรอกความผิดพลาดลุยเลยทำแม่งเลยเกิดความผิดพลาดเหรอก็เดี๋ยวค่อยมาปรับแก้กัน นี่คือคนที่ทำทันทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากเป็นคนที่ทำทันทีอย่าไปกลัว ความผิดพลาดนะครับ ความผิดพลาดสุดท้ายมันก็คือบทเรียนแหละที่เราเอามาแก้ปรับปรุงนะครับในครั้งต่อไป แค่นั้นเองนะครับนี่คือความผิดพลาดนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันกูจะพลาดไม่ได้ไม่ใช่ครับพลาดไปเลยครับพลาดให้เต็มที่แต่ขอให้ทุกครั้งที่พลาดเนี่ยเราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นให้ได้มากที่สุดก็พอ นะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ ไม่ผิดพลาดแต่คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมาก็คือข้อที่8ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่8คือคนที่ทำทันทีเนี่ย จดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า คนที่ไม่ทำสักที จดจ่ออยู่กับผลลัพธ์ อ่ะอันนี้ผมยกตัวอย่างแบบชัดเจนเลย นะครับ สมมติว่าถ้าทุกคนสอบก็ได้นะเรียนกฎหมายเงี้ยใช่ไหมต้องไปสอบนะครับสมมติว่าถ้าทุกคนสอบนะครับทุกคนต้องไปสอบเงี้ยนะครับ ทุกคนเรียนเพื่อที่จะไปสอบใช่ไหมแล้วถ้าทุกคนมัวแต่ไปจดจ่ออยู่กับผลลัพธ์มัวแต่ไปคิดอ่ะระหว่างนั่งอ่านหนังสือก็คิดเฮ้ยวิชานี้กูจะสอบผ่านไหมเนี่ยโอ้ยถ้าวันสอบกูไปเจออย่างนั้นทำไงวะเนี่ยเฮ้ยถ้าผลสอบมันออกมาไม่ผ่านทำไงวะเนี่ยเฮ้ยถ้ามันไม่ผ่านแล้วกูซ่อมกูก็ยังไม่ผ่านอีกทำไงวะเนี่ยถ้ากูเรียนไม่จบทำไง วุ่นวายไหมนะครับแล้วการที่เรามัวแต่ไปคิดอย่างเงี้ยมันทำให้เราเสียโฟกัสในการทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไหมเฮ้ยตรงหน้าเนี่ยมึงต้องอ่านหนังสือเนี่ยหนังสือว่างตรงหน้ามึงอะแต่ระหว่างที่อ่านหนังสือมัวแต่ไปคิดว่าเฮ้ยถ้ากูสอบตกมัวแต่ไปจดจ่ออยู่กับผลลัพธ์ นะครับ จนละเลยกระบวนการไปหมดเลยนะครับ มันอยู่คำหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันก็คือคำว่า trust in the process นะครับก็คือเชื่อมั่นในกระบวนการไปเลยนะครับปล่อยวางในผลลัพธ์ไปแล้วเชื่อมั่นในกระบวนการนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำทันทีเนี่ยจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเฮ้ยตอนนี้กูต้องทำอะไรกูทำตรงนี้ให้เต็มที่ เฮ้ยตอนนี้กูต้องอ่านหนังสือเว้ยอ่านหนังสือให้เต็มที่เฮ้ยตอนนี้กูต้องออกกำลังกายเว้ย ออกกำลังกายให้เต็มที่ ผลลัพธ์หรอเป็นไงช่างแม่งดิผลลัพธ์มันคุมได้ที่ไหนอะ จริงปะ ผลลัพธ์มันจะออกมาดีก็ต่อเมื่อเราทำกระบวนการดีเพราะฉะนั้นคนที่ทำทันทีจะเป็นคนที่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ตัวเองต้องทำและโฟกัสกับมัน 100% แต่คนที่ไม่ทำสักทีจะมัวแต่คิดถึงผลลัพธ์ผลลัพธ์เป็นไงวะ ผลลัพธ์จะได้ปะวะจะได้แบบที่ต้องการปะวะ สุดท้ายไม่ได้ทำสักทีสุดท้ายไอ้สิ่งที่อยู่ตรงหน้ากลับไม่ได้โฟกัส 100% แล้ว นะอาจจะโฟกัสแค่สัก 10% อีก 90% ไปคิดผลลัพธ์จะเป็นไงผลลัพธ์เป็นไงวะสุดท้ายตรงที่อยู่ตรงหน้าเละ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าทุกคนอยากเป็นคนที่ทำทันทีตามที่หนังสือเล่มนี้บอก จดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ตัวเองต้องทำณตอนนี้เท่านั้น ผลลัพธ์ช่างมันผลลัพธ์เราคุมไม่ได้ครับ ผลลัพธ์เราควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือวิธีการคือกระบวนการ นั่นเองนะครับ นี่คือข้อที่8นะ แล้วก็ทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด8ข้อนะครับของวิธีคิดของคนที่คิดแล้วทำทันทีนะครับ ก็8ข้อนี้นะครับทุกคนลองไปทบทวนได้นะครับแล้วก็ลองดูว่าตัวเองเนี่ยยังติดอยู่ในกลุ่มของคนที่ไม่ทำสักทีหรือเปล่าในข้อไหนบ้างนะครับแล้วก็ลองดูซิว่าเฮ้ยถ้าเราไปติดอยู่กับกลุ่มคนที่ไม่ทำสักทีเนี่ยเราจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ทำทันทีได้ไงก็เอาตามเทคนิคตามที่ผมบอกไปเลยนะครับส่วนถ้าใครอยากที่จะแบบเฮ้ยรู้เนื้อหาลึกๆรู้เนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ ลองไปซื้อเล่มนี้มาอ่าน นะครับลองไปซื้อเล่มนี้มาอ่านนะครับแล้วทุกคนก็จะได้เนื้อหาแบบเต็มๆแต่ถ้าใครไม่ซื้อฟังพอดแคสต์นี้ แล้วเอาไปทำนะเอาไปปรับกับตัวเองนี่สำคัญที่สุดนะผมเน้นย้ำทุกพอดแคสต์ผมแทบจะย้ำทุกคนตลอดเพราะผมกลัวว่าทุกคนฟังไปแล้วไม่ได้เอาไปทำครับพอไม่ได้ไปทำผลลัพธ์มันไม่เกิดครับ พอผลลัพธ์ไม่เกิดมันกลายเป็นว่า แล้วประโยชน์จากการฟังมันคืออะไรนะครับใช่ไหม เพราะฉะนั้นลองไปทำดูนะครับลองไปปรับดูนะทุกอย่างที่ผมทำขึ้นมา YouTube Podcast ทุกอย่าง หรือแม้แต่สินค้าทุกชิ้นนะครับผมทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนแบบดีขึ้น ในอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเอาสิ่งที่ผมให้ไปลงมือทำด้วยนะครับลองไปปรับกับตัวเองด้วยเนาะแล้วทุกคนจะเห็นเลยว่าเฮ้ยชีวิตกูแบบแม่งดีขึ้นได้ขนาดนี้เหรอวะลองปรับวันแรกอาจจะรู้สึกแบบก็ยังเฉยๆแต่ลองปรับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆผ่านไปวันนึงผ่านไป3วันผ่านไป7วัน ผ่านไปเดือนนึงทุกคนจะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ย นี่กูสามารถมีวินัยได้ขนาดนี้เหรอวะเนี่ยเฮ้ยนี่ชีวิตกูดีขึ้นขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยนี่พอสอบออกมาเฮ้ยเกรดกู สูงขนาดนี้เลยเหรอวะ ทุกคนจะตกใจ กับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น นะครับถ้าทุกคนลองเอาสิ่งพวกนี้ไปทำดูโอเคไหมครับ นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาฟังนะครับพอดแคสต์ของ Tiger Rabbit Law นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ